เป็นชู้เลวมากไหม ถาม ดิฉันเป็นคนเลวมากไหม คบกับคนมีภรรยาแล้ว แถมเป็นเพื่อนกับสามีเก่าของตัวเอง เวลาอยู่ใกล้กันกับเขาจะรู้สึกถึงแรงดึงดูดเกินห้ามใจ ทั้งเขาและดิฉันต่างก็ไม่สามารถอธิบายว่าทำไมถึงดึงดูดกันและกันได้มากมายขนาดนี้ แต่ที่กับคนดีๆไม่มีเจ้าของที่มาชอบดิฉัน กลับไม่รู้สึกอะไรด้วย ไม่อยากให้ความหวังหรือแค่หลอกใช้พวกเขา มันแปลว่าดิฉันเป็นคนบาปจึงชอบคนดีไม่ได้ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้พยายามเลิกอยู่แล้ว พอหันมาเชื่อกรรมวิบาก ดิฉันยิ่งฝืนห้ามใจตัวเองหนักขึ้น แม้เขาร้องไห้คร่ำครวญขอมีอะไรด้วย และสัญญาว่าจะเลิกกับภรรยา ดิฉันก็พยายามหนักแน่นให้กำลังใจให้เขาอยู่กับภรรยาต่อ และตั้งใจว่าจะเลิกประพฤติผิดในกามอย่างเด็ดขาด เท่านี้เพียงพอที่จะเปลี่ยนเส้นทางคนบาปได้ไหมคะ ก่อนอื่นมาตั้งต้นทำความเข้าใจเรื่องดีเรื่องเลวกันให้ชัด ตรงที่คุณบอกว่าไม่อยากให้ความหวังหรือหลอกใช้ผู้ชายที่มาชอบ หรือแม้พลาดพลั้งก่อพฤติกรรมผิดๆไปแล้ว ในที่สุดก็สำนึกได้ กลับใจ และเอาตัวเองพ้นออกมาจากโลกสกปรกเสียได้ เหล่านี้ล้วนสะท้อนให้เห็นว่าเนื้อแท้ของความเป็นคุณใช่จะเลวร้าย หรือเป็นคนบาปหยาบช้าแต่อย่างใด ทำผิดแล้วสำนึกผิดเป็นเรื่องของคนดี ไม่ใช่คนชั่ว สิ่งเดียวที่ทำให้คนคนหนึ่งถลำลงไปสู่ความชั่ว คือการพลาดทำผิดและไม่ยอมรับว่าผิด กับไม่คิดจะทำอะไรให้ดีขึ้น ถ้าคุณเจอใครคิดถึงแต่คนอื่น ไม่พูดให้ร้าย เอาแต่พูดประสาน ตลอดจนอุทิศแรงกายแรงใจเพื่อสังคม ครองตัวบริสุทธิ์ผุดผ่องแบบพระแบบชี อันนั้นคงแปะป้ายคนดีที่สว่างโร่ให้กับเขาได้อย่างเต็มใจ แต่หากเจอใครที่เอาแต่คิดถึงตัวเอง ปากคอเราะร้าย และมีชีวิตอยู่เพื่อกอบโกยช่อฉน ฟาดฟันลูกเขาเมียใครดะไปหมด อันนั้นคุณคงประทับตา ไอ้เลว หรืออีเลว ติดหน้าผากเขาอย่างไม่รีรอ แต่คุณไม่ใช่ และที่เห็นเห็นกันอยู่ทั่วไป ก็หาได้มีรัศมีเทพ หรือกลิ่นอายเปรตฉายชัด คนส่วนใหญ่บางทีก็คิดถึงตัวเอง บางทีก็คิดถึงคนอื่น บางทีพูดด้วยความโกรธ บางทีพูดด้วยเมตตา บางทีทำด้วยความโลภ บางทีนึกอยากเสียสละ อันนั้นคุณจะไม่จดจำไว้ว่าแสนดีหรือแสนร้าย แต่จะมองว่าเขาหรือเธอต่างก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง อาจกลับไปกลับมาได้ พลาดพลั้งเผลอใจได้ แล้วกลับสำนึกผิดได้ ตัวคุณเองก็คนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกัน อย่าเพิ่งพิพากษาว่าตัวเองเป็นคนบาปเพียงเพราะความประพฤติผิดในกาม ถามตัวเองว่าศีลข้ออื่นคุณบกพร่องไหม ถ้าไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ช่อฉนเพ่งจะเอาทรัพย์ผู้อื่น ไม่พูดจาด้วยจิตสกปรก ไม่ร่ำสุรายาอี พูดง่ายๆว่าถ้าศีลส่วนใหญ่ยังดีอยู่ ก็แปลว่าคุณไม่ได้เห็นแก่ตัว ไม่ใช่คนเลวร้ายจนน่าอดสูอย่างที่คิด เอาละ ถ้ามองกันที่จุดเริ่มต้นว่าคุณไม่ใช่คนใจบาปสันดานหยาบหนา แล้วทำไมถึงเกิดเรื่องน่าละอายขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเป็นคนนี้ที่ทำให้วาบหวามแบบผิดๆได้รุนแรง คำตอบคือ คนที่เคยผิดพลาดทางกามบ่อยๆ หรือมีมลทินทางกามติดตัวอยู่ก่อน เมื่อพบแล้วรู้สึกผูกพันกันภายใต้เงื่อนไขผิดๆ มักเกิดแรงดึงดูดที่ยากจะยั้ง บาปน่ะส่งแรงดึงดูดให้เข้าหากันทางเพศได้ยิ่งกว่าบุญอยู่แล้วครับ เพราะกามราคะและเพศรสนั้นเข้าข้างอกุศลอยู่แล้ว ยิ่งถ้าต่างฝ่ายต่างมีบุญเก่าตกแต่งรูปร่างหน้าตาให้ดูดีน่าติดใจ ก็ยิ่งปรุงให้รสของกามระหว่างกันน่าพิสมัยถึงใจเป็นทวีคูณ และหากเคยชวนกันปีนต้นงิ้ว ร่วมทุกข์ร่วมทรมานกันมาแต่ปางก่อน ก็จะกระตุ้นให้หูฝ้าตามัว ลืมโลกลืมชีวิตได้แรงขึ้นกว่าหนไหนๆ ถ้าไม่ชวนกันหยุด ก็จะร่วมทำผิดแล้วลากกันลงต่ำไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ระหว่างตักตวงรสอัศจรรย์ทางเพศ คุณและเขาจะหน้ามืดตามัว มองไม่เห็นหรอกว่ากำลังโดนม่านหมอกของอกุศลครอบงำอย่างน่ากลัวเพียงไร ต่อเมื่อเสพเสร็จแล้ว อิ่มหนำแล้ว สติสตังจึงค่อยกลับคืนมา จึงค่อยรู้ตัวว่าที่เพิ่งเสพผ่านไปนั้น สกปรกน่าสะอิดสะเอียนปานใด อาจเปรียบได้กับคนหิวข้าวไส้กิ่ว ตอนนั้นใครเอาอาหารจานไหนมาวางก็ตะกุมตะกรามกินหมด ยิ่งถ้าได้เนื้อเผ็ดเผ็ดดิบดิบจะยิ่งอร็ดอร่อยยั่วลิ้นคนหิวเป็นพิเศษ ต่อเมื่อสวาปามเข้าไปจนท้องป่อง พินิจของในจานใหม่ นั่นแหละจึงค่อยพบว่า เป็นตับสดไส้อ่อน หรือเนื้อหมักที่มีหนอนเต้นระบำยิบยิบอยู่ตรงโน้นนิดตรงนี้หน่อย คราวนี้จะเกิดปฏิกิริยาตาโต คลื่นเหียนอาเจียนอกอากอย่างไร ก็คงไม่ทำให้รู้สึกดีขึ้นได้ และที่สำคัญเมื่อหิวตาลายอีก ก็พร้อมจะกินอย่างไม่พินิจพิจารณากันอีก เนื่องจากติดนิสัยบุ่มบามมุมมามยามหิวเสียแล้ว กามที่ผิดเป็นสิ่งเสพติดได้ยิ่งกว่าเนื้อรสเด็ดแต่คงไม่ถึงขั้นเฮโรอีนเพราะเฮโรอีนนั้นออกฤทธิ์กดประสาทคุณได้เหมือนยักษ์ปักหลั่นรังแกคนแรงน้อย ส่วนกามผิดๆนั้นแม้มีอำนาจรุนหลังหนักหน่วงเพียงใดก็เหมือนเปรียบมวยได้ถูกคู่ มันไม่ได้มีกำลังมากกว่าคุณ หากคุณไม่ยอมล้มมวยก็สู้กันได้หลายตั้งหลักฐานคือ กามไม่เคยทำให้คุณสติเลอะเลือนขนาดลืมหมดว่าเขาหรือเธอเป็นของคุณหรือของคนอื่น ทุกย่างก้าวก่อนถึงเตียงยังมีโอกาสสำนึกได้เสมอว่าที่จะเกิดขึ้นคือพฤติกรรมปกติหรือการมีชู้ คนที่คบชู้มีหลายพวก พวกที่เห็นกันมากขึ้นในยุคนี้คือค่อยๆทำใจเฉยชากระทั่งความชาเฉยพอกพูนหนาขึ้นบดบังแสงสว่างสิ้นสำนึกผิดชอบชั่วดีอันเป็นส่วนประกอบหลักของจิตมนุษย์ เมื่อสำนึกผิดชอบชั่วดีทางกามหมดลง ก็แปลว่ายางอายหายสูญ สำนึกผิดชอบและความละอายด้านอื่นๆก็จะพลอยเหือดแห้งไปด้วย ธรรมชาติจะสร้างความกระด้างขึ้นมาแทนความละอายต่อบาปเพื่อให้ทนมีชีวิตแบบมนุษย์อยู่ต่อไปได้ มิฉะนั้นจะต้องฝันร้ายราวกับวนเวียนอยู่ในป่ามืดน่าสะพรึงกลัวกันทุกคืน อีกพวกหนึ่งคือสำนึกผิดเจ็บปวดและทรมานเหมือนตัวมีแผลใหญ่เต็มตัวหรือคล้ายเป็นโรคเรื้อนที่คันคะเยอได้ตลอด ยิ่งเกายิ่งแสบแต่ไม่เกาก็กระสับกระส่ายหาความสุขในชีวิตไม่ได้ เมื่อสั่งสมความรู้สึกผิดมากขึ้นถึงจุดหนึ่งความสุขในรสกามจะหายไปหรือเหลือน้อยเต็มทนกามกลายเป็นความน่าอึดอัดรู้สึกสกปรกจนทนไม่ไหวบีบให้ต้องตัดใจเลิกราในที่สุด พวกนี้ไม่ต้องใช้กำลังใจในการหักห้ามมากนักเพราะถือว่ามีความทุกข์เป็นตัวช่วย แบบสุดท้ายหายากหน่อยคือไม่ต้องสะสมความรู้สึกผิดนานเกินไป แค่ครั้งสองครั้งก็สำนึกและตั้งใจแก้ตัวใหม่ทันที ต่อให้มันจุกอกอย่างไรหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ยอมทำผิดอีกพวกนี้จะลบความรู้สึกแย่ๆหรืออาการดูถูกตัวเองได้ในเวลาไม่นานนักเนื่องจากยังไม่ทันอ่อนแอก็บำเพ็ญขันติบารมีจนแข็งแรงเอาน้ำดีล้างน้ำเสียจนสะอาดได้เร็ว ผลที่เห็นได้ชัดคือความอดทนต่อความชั่วจะสูงขึ้นไม่เฉพาะความผิดในกามแต่ความผิดความเลวร้ายอื่นๆก็ผ่านประการขันติเข้ามาได้ยากกว่าเก่า สรุปว่าถ้าบาปที่ผ่านมาทำให้คุณเกิดสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น หรือกระทั่งเปิดโอกาสให้คุณบำเพ็ญขันติบารมีเป็นผู้มีความเด็ดขาดกับการละความชั่ว ก็ถือว่าคุ้มแล้วและเกินพอสำหรับการเปลี่ยนเส้นทางคนบาปมาเป็นนักบุญ คนเราถ้าสามารถแยกได้ชัด ว่ากรรมใดเป็นโทษควรละให้ขาด กรรมใดเป็นประโยชน์ควรเพิ่มให้มากก็ได้ชื่อว่าสร้างที่พึ่งให้แก่ตนในระยะยาว แม้ต้องผ่านการผจญภัยเปื้อนเปรอะเลอะโคลนแห่งบาปบ้างก็ช่างเถอะล้างๆหน่อยก็สะอาดแล้ว จำไว้บอกคนอื่นเถอะว่าอบายจะรักษาเส้นทางของตัวเองไว้จนกว่าจะมีกำลังใจยิ่งใหญ่กว่าอบายมาเอาชนะ กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันอาจเริ่มจากศรัทธาในความดีอาจเริ่มจากการกลัวบาปกลัวกรรมและพัฒนาขึ้นเป็นการหักห้ามใจ คุณจะไม่รู้สึกฝืนลำบากนักหากตั้งสัจจะรักษาศีลให้ครบวงจรไปเลยเพราะอานุภาพของศีลย่อมส่งผลให้ใจเป็นสุขสงบแม้ต้องผ่านอุปสรรคผ่านเครื่องลองใจยากๆในช่วงต้น แต่พอพ้นช่วงลองใจของธรรมชาติไปแล้วกายใจของคุณจะปรับสมดุลเข้าสู่สภาพปลอดโปร่งสบายและทำให้คุณมั่นใจว่าเมื่อยืนข้างสว่างความสว่างย่อมทอรังสีอบอุ่นความรู้สึกทั้งชีวิตจะแตกต่างและไม่กลับไปอยู่ในโลกมืดอันหนาวเย็นอีก
และไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นเลย เธอกลับไปเสียเธอ ขอร้องอย่ามาเจอ เพราะเขาต้องการเธอเช่นกัน และฉันรู้อยู่ ว่าคนข้างๆฉัน คงไม่ต้องการจะเสียฉันไป ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม ต่อจากวันนี้ ให้เป็นเพียงฝัน แค่เพียงเท่านั้น มันคงจะพอแล้ว ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุด จะดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม